เมื่อหัวหน้าของคุณตัดสินใจลาออกไปทำงานที่อื่น มันอาจทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะคิดถึงเป้าหมายส่วนตัว ความภักดีที่คุณมีต่อที่นี่ และทิศทางของอาชีพของคุณ และที่สำคัญที่สุด การที่หัวหน้าลาออกไปทำให้เกิดคำถามว่าคุณควรจะตามไปด้วยหรือเปล่า ศาสตราจารย์ทางด้านการจัดการที่วิทยาลัยวาร์ตันบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกไม่แน่ใจหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ตาม คนส่วนใหญ่ที่หัวหน้าลาออกอาจจะรู้สึกกลัว เพราะพวกเขากังวลว่าฉันจะเป็นยังไงถ้าฉันอยู่ต่อ หรือฉันควรจะไปดีกว่า การตัดสินใจว่าจะตามหัวหน้าไปหรือไม่ ต้องใช้การคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะคุณไม่ได้แค่เปลี่ยนที่ทำงานเท่านั้น คุณต้องพิจารณาถึงสิ่งที่สำคัญกับคุณ หลักการของคุณ และตำแหน่งที่คุณอยากเห็นตัวเองในอนาคต และที่ปรึกษาด้านการพัฒนาผู้นำบอกว่า สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคุณ คุณต้องควบคุมเส้นทางอาชีพของตัวเอง หัวหน้าของคุณอาจจะมีอิทธิพลต่อทิศทางของคุณ แต่ไม่ควรเป็นคนควบคุมอนาคตของคุณ และนี่คือคำถามที่คุณควรถามตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะตามหัวหน้าไปยังโอกาสใหม่หรือเปล่า ข้อที่ 1 คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมหัวหน้าถึงเลือกที่จะลาออก คนเราเปลี่ยนงานได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานา และนั่นก็รวมถึงหัวหน้าของคุณด้วย การเปลี่ยนงานของพวกเขาไม่ได้แสดงว่าพวกเขาไม่มีความสุข หรือคิดว่าบริษัทที่พวกเขาอยู่ตอนนี้กำลังจะล่มสลาย พวกเขาอาจต้องการเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น ต้องการโอกาสใหม่ในการเติบโตทางอาชีพ ต้องการความสมดุลระหว่างชีวิตกับงานที่ดีขึ้น หรือแค่อยากลองทำอะไรใหม่ๆและแตกต่างก็ได้ ถึงแม้เราจะไม่สามารถรู้ได้ทุกอย่างว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้หัวหน้าตัดสินใจแบบนั้น แต่การพยายามเข้าใจแรงจูงใจของหัวหน้า เมื่อคุณกำลังพิจารณาที่จะตามพวกเขาออกไปก็เป็นสิ่งที่ควรทำ และคำแนะนำก็คือ ให้คุณหาโอกาสพูดคุยกับหัวหน้าแบบตัวต่อตัวนอกเวลางาน พวกเขาน่าจะพูดตรงไปตรงมามากขึ้นเมื่ออยู่กับคุณตัวต่อตัว มากกว่าตอนที่อยู่กับทีมงาน พยายามทำความเข้าใจว่าพวกเขามองเห็นอะไรในองค์กร หรือโอกาสใหม่ที่ที่เก่าไม่มี การได้รู้ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยคุณตัดสินใจเกี่ยวกับเส้นทางของคุณเองได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังอาจทำให้คุณมองดูบทบาทและองค์กรของตัวเองอย่างละเอียด และตรวจสอบว่ามันตรงกับเป้าหมายส่วนตัวและอาชีพของคุณหรือไม่ ข้อที่ 2 หัวหน้าของฉันมีส่วนช่วยสร้างความสำเร็จให้ฉันมากแค่ไหน การที่หัวหน้าของคุณลาออก อาจมีผลกระทบที่ลึกซึ้งกับคุณ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นเหมือนผู้ให้คำปรึกษามากกว่าผู้จัดการ คุณอาจจะเป็นห่วงเรื่องการเติบโตของอาชีพของคุณโดยไม่มีคำแนะนำของหัวหน้าแล้ว หรือตำแหน่งของคุณในบริษัทโดยไม่มีหัวหน้าคอยส่งเสริม การที่หัวหน้าลาออกจากงานอาจทำให้คุณขาดการสนับสนุนภายในองค์กร คำแนะนำก็คือให้คุณประเมินการเชื่อมโยงต่างๆที่คุณมีในที่ทำงาน หรือที่เรียกว่าระบบนิเวศของการสนับสนุนส่วนตัวของคุณ ลองดูช่องทางที่คุณอาจเติบโตและก้าวหน้าได้ ถ้าคุณมีผู้ให้คำปรึกษาและผู้สนับสนุนอื่นๆนอกจากหัวหน้าของคุณ และคุณเห็นวิธีที่จะก้าวหน้าในบริษัทโดยไม่ต้องอาศัยการสนับสนุนโดยตรงจากหัวหน้า การที่เขาออกจากงานอาจเป็นโอกาสให้คุณสามารถหาโอกาสใหม่ๆนั้นได้ มันอาจเป็นช่องทางที่ทำให้คุณสามารถออกจากเงาของเขาได้ และถ้าคุณไม่มีผู้สนับสนุนอื่นๆ และคุณไม่เห็นเส้นทางการเติบโตโดยไม่มีการสนับสนุนของหัวหน้า นั่นอาจเป็นเวลาที่คุณอาจจะต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับการอยู่ที่บริษัทเดิมต่อไป ข้อที่ 3 คุณกังวลเรื่องอนาคตของบริษัทมากแค่ไหน การที่หัวหน้าลาออกมีผลกับเส้นทางอาชีพของคุณ แต่ยังส่งผลต่อบริษัทโดยรวมด้วย คุณไม่ได้แค่คิดว่า ฉันจะได้อะไรจากเรื่องนี้ แต่ยังต้องคิดถึงว่าบริษัทนี้จะไปทางไหน และจะเกิดอะไรขึ้นกับมันเพราะการลาออกครั้งนี้ เรื่องนี้จะเป็นจริง ถ้าคุณเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และวิธีการนำของหัวหน้าของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าบุคคลนี้มีความสำคัญต่ออนาคตของบริษัท คุณจะกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับการที่เขาลาออก คำแนะนำก็คือ ให้คุณพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ถึงผู้ที่มีโอกาสจะเข้ามาทำหน้าที่แทนหัวหน้าของคุณ หากคุณไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น ลองพิจารณาว่าคุณเชื่อมั่นในผู้นำเหล่านั้นที่จะนำพาบริษัทไปในทิศทางที่สอดคล้องกับค่านิยมของคุณหรือเปล่า หรือคุณกังวลว่าพวกเขาอาจนำพาบริษัทไปในทิศทางที่คุณไม่สบายใจ นอกจากนี้ยังเป็นเวลาที่ดีที่จะมีการสนทนากับหัวหน้าของคุณ เกี่ยวกับอนาคตของคุณ อาจจริงอยู่ที่คุณยังไม่พร้อมที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนหัวหน้าของคุณ แต่อาจมีโอกาสที่คุณจะรับงานบางส่วนของหน้าที่ของเขาก็ได้ นี่เป็นโอกาสที่จะต้องดูช่องว่างในทักษะทางเทคนิคและการเป็นผู้นำของคุณ พยายามทำความเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังทำ และสิ่งที่คุณต้องทำก่อนที่คุณจะถูกมองว่าพร้อมจะก้าวสู่บทบาทที่ใหญ่ขึ้น ข้อที่ 4 ฉันมีทางเลือกที่จะลาออกหรือไม่ และจริงๆแล้วคุณอยากลาออกอยู่แล้วหรือเปล่า การพิจารณาเรื่องนี้อาจไม่สำคัญนัก อย่างน้อยก็ในระยะเวลาอันใกล้นี้ ถ้าคุณไม่มีข้อเสนอที่ชัดเจนจากหัวหน้า หรือโอกาสจากบริษัทอื่นๆที่เตรียมไว้ การลาออกจากงานถือเป็นอภิสิทธิ์อย่างหนึ่ง และมันยากที่จะมีความมุ่งมั่นกับอาชีพของคุณโดยไม่มีทางเลือกที่ตรงกับค่านิยมของคุณ ในกรณีนี้คุณอาจจำเป็นต้องอยู่ต่อ และนั่นไม่ใช่เรื่องไม่ดีเสมอไป การประกาศลาออกของหัวหน้าอาจทำให้คุณรู้สึกหนักใจและกังวลในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มักคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะพบว่าอาชีพของคุณสามารถก้าวหน้าได้ แม้ไม่มีการสนับสนุนจากหัวหน้า และบริษัทก็สามารถดำเนินต่อไปได้โดยไม่มีเขา ในเรื่องแบบนี้ เรามักมีปฏิกิริยาตอบสนองตามสัญชาตญาณต่อสิ่งต่างๆ และบางครั้งเราก็อาจคิดผิด คุณอาจจะต้องให้โอกาสคนอื่นด้วย การไม่มีทางหนีที่ชัดเจนทันที ก็เป็นโอกาสให้คุณได้ทำการตรวจสอบตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยาก แต่เข้าใจได้ว่าทำไมคุณถึงต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่กับผู้จัดการคนใหม่ การได้รับมอบหมายให้ร่วมงานกับผู้จัดการใหม่ อาจทำให้รู้สึกเหมือนเริ่มงานใหม่ทั้งหมด แต่การยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุดในอาชีพของคุณเช่นกัน การมีใครสักคนที่คุณเชื่อถือ เช่นโค้ชด้านอาชีพ ผู้ให้คำปรึกษา หรือเพื่อน อาจช่วยให้คุณก้าวผ่านความรู้สึกเหล่านี้ และได้รับคำแนะนำที่เป็นกลางก็ได้ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 หัวหน้าของฉันเสนองานให้ฉันอย่างชัดเจนหรือไม่ ถ้าหัวหน้าไม่ได้ชวนคุณไปที่ทำงานใหม่ด้วย ก็ไม่ควรรู้สึกไม่พอใจ พวกเขาอาจไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ และอาจไม่มีในความคิดที่จะถามคุณด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณสนิทกับหัวหน้า และคุณให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ในเชิงอาชีพ มันคุ้มค่าที่จะลองสำรวจโอกาสนี้ ผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นในกรณีนี้ว่าการที่หัวหน้าพิจารณาพาคุณไปด้วย อาจเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย โดยอ้างถึงการวิจัยที่แนะนำว่า การจ้างกลุ่มคนที่ทำงานได้ดีด้วยกันแล้ว มักเริ่มต้นได้รวดเร็วในองค์กรใหม่ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้ว และความไว้วางใจอาจทำให้พวกเขาเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็ว และสร้างผลกระทบที่ดีในเชิงบวกได้ทันที โดยเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบอะไร แค่คุณถามหัวหน้าว่าอาจจะมีบทบาทสำหรับคุณในที่องค์กรใหม่หรือไม่ อาจจะไม่ใช่เริ่มต้นพรุ่งนี้ อาจเป็น2เดือนจากนี้หรือแม้กระทั่งในอนาคต แต่มันเป็นเรื่องดีที่จะเปิดการสนทนาเรื่องนี้ไว้ อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อว่าหัวหน้าของคุณรู้ทุกอย่าง ให้คุณลองติดต่อกับคนที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ เพื่อทำความเข้าใจว่าโอกาสนี้เกี่ยวข้องกับอะไร และวัฒนธรรมขององค์กรใหม่ของหัวหน้าคุณเป็นอย่างไร บทบาทของคุณอาจมีความแตกต่างอย่างมากที่บริษัทใหม่ก็เป็นได้เมื่อเทียบกับที่ปัจจุบันของคุณ การมีหัวหน้าที่คุณเชื่อถือในอาชีพของคุณเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่จำไว้ว่าหัวหน้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน และพวกเขาอาจทำอะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเอง พวกเขาอาจจะอยากพาคุณไปด้วย เพราะมันทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้นก็ได้ เรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับ การตัดสินใจว่าจะตามหัวหน้าไปยังโอกาสใหม่หรือไม่ เป็นการตัดสินใจที่สำคัญ และควรพิจารณาอย่างรอบคอบ สิ่งสำคัญคือการเข้าใจแรงจูงใจของหัวหน้า การประเมินความสำคัญของพวกเขาต่ออาชีพของคุณ และการพิจารณาความมั่นคงขององค์กร ถ้าหัวหน้าไม่ได้เสนองานให้คุณโดยชัดเจน ก็อย่ารู้สึกเสียใจไปนะครับ เพราะแทนที่จะตัดสินใจอย่างรีบเร่ง ควรใช้เวลานี้เพื่อประเมินตัวเลือกของคุณ และสำรวจโอกาสใหม่ๆ การได้มีหัวหน้าที่คุณเชื่อถือคือสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมว่าความเห็นของพวกเขาไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกสิ่ง การมีคำปรึกษาและการพิจารณาอย่างรอบคอบจะช่วยคุณทำการตัดสินใจได้ดีที่สุดสำหรับอาชีพและอนาคตของคุณ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเรา ขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube NewVeerachai เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลัง และพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ